จิตวิญญาณอิสระ จะไม่เดินตามทางที่คนอื่นเขาเดิน แต่จะสร้างทางเดินของตนเอง ขึ้นมาด้วยตัวของเขาเอง จิตวิญญาณอิสระ ไม่ได้เต็มไปด้วยความเชื่อจากคำบอกเล่า ตามที่คนอื่นเขาเชื่อ ตามกันมา แต่บรรพบุรุษ แต่อาศัยประสบการณ์ของตัวเอง และค้นหาด้วยตัวของตนเองเพียงเท่านั้น จิตวิญญาณอิสระ ไม่ได้ถูกนำทาง โดยเสียงจากภายนอกของผู้อื่น แต่ถูกนำทาง โดยเสียงภายในของจิตวิญญาณของตนเอง จิตวิญญาณที่เป็นอิสระ จะไม่มองหาสิ่งใดๆจากภายนอกกาย เพราะสิ่งที่พบเห็น มีมากมายอยู่ในจักรวาล และจักรวาลอยู่ภายในจิตวิญญาณนั้นๆแล้ว ให้รักตัวเอง การรักตัวเอง ไม่ใช่การเห็นแก่ตัว แต่เป็นการสนใจ ในจิตวิญญาณของตัวเอง รู้จักตัวเองไม่ต้องยุ่งเรื่องคนอื่น ใครจะเป็นอย่างไรก็ช่าง ไม่ต้องไปส่อง ชีวิตแบบทางโลกของแต่ละคน เพราะมีแต่เรื่องเดิมๆ ซ้ำๆ ไม่น่าสนใจ ให้เราค้นหาตัวเองดีกว่า ว่าเราเป็นใคร มาจากไหน และมาทำอะไร บนโลกใบนี้ ในเส้นทางของจักรวาล เส้นทางแห่งการตื่นรู้ แล้วคำตอบมันจะมาเอง เพราะนี่แหละคือการสร้างสรรค์ด้วยตัวของเราเอง แล้วคำตอบจะมาโดยอัตโนมัติ อาจมาจากข้อความหรือโพสต์ต่างๆ หรือจากบุคคล หรือในสมาธิ ในฝัน หรือมาจากความรู้สึกของเราเอง ความคิดเป็นกระแสไฟฟ้า เป็นพลังงาน คิดลบก็ได้ลบ คิดบวกก็ได้บวก อยู่ที่เราต้องการและสร้างสรรค์เอา คนที่คิดบวกคิดดี ใครอยู่ใกล้ๆก็จะสบายใจ คนที่หงุดหงิด คิดลบ คนอยู่ด้วยก็ออกห่าง ทำธุรกิจอะไร ก็ไม่มีคนสนใจ ให้เราสร้างความรักและพลังงานใหม่ๆ ให้กับคนรอบข้าง เพราะเราทุกคน ต่างก็คือพระผู้สร้าง ทุกคนต้องฝึกฝนในการตั้งคำถามด้วยตนเองและใช้ความสามารถของตนเอง โดยการทำสมาธิ ส่งฮิว โดยฝึกจินตนาการ เราไม่รู้ว่าอดีตเราเคยทำอะไรผิดพลาดไปบ้าง ให้ส่งฮิว แล้วแผ่ขอขมากรรม ขอโทษ ขออภัยในสิ่งที่เราเคยทำอะไรผิดไปในอดีต หลายภพหลายชาติที่ผ่านมา อย่างเคยฆ่าสัตว์ กินเนื้อสัตว์ หรือเคยทำร้ายผู้อื่น ไม่ว่าจะด้วยกาย วาจา และใจเป็นต้น ร่างกายเนื้อนี้เป็นเพียงหุ่นเชิด ไม่ว่าจะเคยอยู่ดาวไหนมา หรือรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนก็ตาม กายภาพที่ร่างกายเนื้อนี้เป็นเพียงหุ่นเชิด ให้เราได้อาศัยมาอยู่เพียงชั่วคราวเท่านั้น ส่วนตัวตนที่แท้จริงของเรา คือแอตมาหรือจิตวิญญาณ เป็นพลังงาน เราสามารถใช้พลังงานของเราช่วยโลกและตัวของเราได้ ด้วยการสร้างสรรค์ให้เป็นคลื่นความถี่ที่สูง และเป็นบวก แล้วเราก็จะได้ทุกอย่างที่เราต้องการ เพราะเราคือพระผู้สร้าง เราคือเวทมนต์